ทิ้งวงการเพื่อหลานคนเดียว ดวงดาวจารุจินดา ใช้ชีวิตบั้นปลายกับหลานสาวคนเดียว ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆ สำหรับเติ้ลตะวันจารุจินดา และคุณแม่สาวสวยกระแตเสาวคนธ์จารุจินดา ที่ได้มีลูกสาวอย่างน้องมียามาเป็นโซ่ทองคล้องใจ และหากใครที่จำได้ในตอนแรกคลอด ดูเหมือนว่าน้องมียาจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพในตอนแรกคลอดมา แต่ในที่สุดก็ผ่านมรสุมได้ โดยที่ในปัจจุบันน้องมียา ก็มีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นปกติตามวัย อีกทั้งน้องมียา ยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความสวย เชื่อว่าอีกไม่นาน น้องมียาจะต้องเดินตามรอยพ่อเติ้ลเข้าวงการไปอย่างแน่นอน ซึ่งต้องบอกเลยว่าณตอนนี้ บ้านจารุจินดาใครๆก็หลงรักน้องมียา เรียกได้ว่าหลงหลานสาวกันทั้งบ้านเลยจ้า โดยเฉพาะคุณย่าดวงดาวจารุจินดา นั้นออกอาการหลงหลานสาวน้องมียาหนักมาก พอมักจะออกมาโพสต์รูปภาพของหลานสาวแบบรัวๆ วันนี้เราจะพาไปส่องโมเมนต์ความน่ารักของคุณย่าดวงดาวและน้องมียา จะน่ารักขนาดไหนไปชมจากรูปภาพกันได้เลย เรียกได้ว่ารักและหลงหลานสาวเพียงคนเดียวหนักมาก ถึงขั้นที่ว่าเจอน้องมียาที่ไหน เจอคุณย่าดวงดาวที่นั่นเลยก็ว่าได้ค่ะ